สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน กฎนี้ได้ถูกค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ที่ชื่อเซอร์ไอแซคนิวตัน ที่มีวันหนึ่งเขาไปนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลแล้วก็ลูกแอปเปิลก็ตกลงมา ทำให้เขาสังเกตเห็นว่าความเร็วของแอปเปิลที่ตกลงมานั้น มีความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เขาจึงสงสัยว่าต้องมีแรงอะไรสักอย่างที่มากระทำกับแอปเปิลทำให้ เกิดการปรากฏการณ์ดังกล่าวครับ เขาค้นพบเมื่อ สามร้อย ปีมาแล้วนะครับ ซึ่งกฎของเขาค้นพบอยู่สามข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือวัตถุจะคงสภาพอยู่นิ่ง หรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ในแนวตรง นอกจากจะมีแรงรับที่มีค่าไม่เป็นศูนย์มากระทำกับวัตถุนั้น หมายถึงว่า ถ้าไม่มีแรงภายนอกมากระทำหรือแรงรับไม่เป็นศูนย์มากระทำเนี่ยวัตถุก็ถ้าเดิมอยู่นิ่งมันก็จะอยู่นิ่งของมันอย่างนั้น หรือไม่ถ้ามันเคลื่อนที่อยู่มันก็จะเคลื่อนที่อยู่ด้วยความเร็วคงที่ ของมันอยู่ขณะนั้นนะครับ นี่คือกฎข้อที่หนึ่ง กฎข้อที่สองคือเมื่อมีแรงรับที่มีค่าไม่เป็นศูนย์มากระทำกับวัตถุ ทำให้วัตถุมีความเร่งในทิศทางเดียวกับแรงลัพธ์ที่มากระทำ ขนาดของแรงลัพธ์จะแปรผันตรงกับขนาด ขนาดของความเร่งจะแปรผันตรงกับขนาดของแรงลัพธ์ แล้วก็แปรผกผันกับมวลของวัตถุ นี้สูตรที่เราใช้กันก็คือ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ สูตรนี้กฎข้อที่สองเนี่ยสูตรที่เขามาคือซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ส่วนกฎข้อที่หนึ่งคือซิกมา F เท่ากับศูนย์ บางที่เขาก็ ตั้งสูตรให้ใหม่นะนักศึกษาเขาตั้งขึ้นมาเองครับ เองก็คือซิกมา F เท่ากับจำนวนนักศึกษาหารสอง คือ นักศึกษามีเท่าไหร่ F ไปครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้ที่เขาพูดเล่นๆกันในเรื่องของกฎของนิวตันนะครับนี่มาดูกฎข้อที่สามดีกว่านะครับ กฎที่สามก็คือเมื่อมีแรงกิริยาย่อมมีแรงปฏิกิริยาที่มีขนาดเท่ากันแต่มีทางตรงกันข้ามกันเสมอ อันนี้ก็คือ action เท่ากับ reaction ยกตัวอย่างเช่นกรณีที่เราออกแรงผลัก ผลักกำแพงด้วยแรงสิบนิวตันนะครับ กำแพงเองก็จะผลักเราด้วยแรงแรงสิบนิวตันเช่นเดียวกัน แต่ว่า ในทิศทางตรงกันข้ามครับ มาดูสาระสำคัญของเรื่องกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของมวล มวลนี่เป็นสมบัติของวัตถุที่ต้านทานการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่นะ ความหมายหมายถึงอะไรถ้ามีมวลเยอะ อ่ามันก็ไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนสภาพอย่างเช่นถ้ามันอยู่นิ่งอยู่ มันก็อยากจะอยู่นิ่งอยู่อย่างนั้นนะหรือถ้ามันเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว หนึ่ง มันก็ จะรักษาสภาพการเคลื่อนที่ของมันไปเรื่อยๆ นะยิ่งมีมวลเยอะมันยิ่งมีความสามารถที่จะรักษาสภาพ ของมัน ได้ดีอย่างเช่นถ้า เราออกแรงผลัก เก้าอี้ มวลหนึ่งกิโลกรัมเนี่ย ด้วยแรงหนึ่งแต่ถ้าเราลองผลักโต๊ะมวลเป็นร้อยกิโลกรัมหรือห้าสิบกิโลกรัมเนี่ย มันต้องออกแรงเยอะดังนั้นก็นี่คือสภาพ การต้านทานการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่นะที่เรียกเราเรียกว่ามวล อีกตัวหนึ่งคือแรงนะครับเป็นปริมาณเวกเตอร์ ที่ มีส่วนที่ สามารถที่ทำให้วัตถุเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือการเคลื่อนที่ ที่ ของวัตถุต่างๆที่เป็นไปตามกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน มีสาระสำคัญดังดัง ที่กล่าวมาแล้วนะครับ อันนี้มวลนะมวลที่เราอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ มีความสมบัติคือ ต่อต้าน ต้านการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ หรือบางครั้งเรียกว่าความเฉื่อย ถ้าเปรียบเทียบเหมือนคนก็เหมือนกันนะบางครั้งเขาเรื่องเอาความเฉื่อยของมวลเนี่ยมาใช้กับความเฉื่อยของคน ความเฉื่อยของคนอย่างเช่นคนมีความเฉื่อยมาก ต้องใช้เราต้องใช้ความพยายามเยอะที่ทำให้คนนั้นมี กระตือรือร้นขึ้นมานะครับต้องใช้ทั้งวาจาทั้งอะไรทั้งที่ให้คนนั้นมีความขยันหมั่นเพียรหรือมีความกระตือรือร้นขึ้นมา ถ้าเฉื่อยน้อยก็ไม่ต้องใช้แรงเยอะแค่กระตุ้นหน่อยเออ ก็ทำให้คนนั้นสามารถที่จะ ตือรือร้นในการ ทำงานนะในการเรียนหนังสือ อันนี้เราใช้เปรียบเทียบกันเรื่องของมวลครับ แล้วก็ถ้ามาดูน้ำหนักของวัตถุ มวลจะมีสภาวะมีเป็นค่าเป็นค่าคงที่นะครับไม่ว่ามวลจะอยู่ที่ไหนอย่างเช่นถ้ามวล อยู่บนโลกร้อยกิโลกรัมอยู่บนดวงจันทร์ก็ร้อยกิโลกรัม แต่คำว่าน้ำหนักเนี่ยน้ำหนักเนี่ยจะ เป็นผลคูณของมวล กับค่าแรงดึงดูดของดาวดวงนั้นถ้าอยู่บนโลกเราก็ใช้ G G บนโลกก็ประมาณ เก้าจุดแปด นะ แต่ถ้าคำนวณจันทร์ G ก็น้อยกว่าโลกประมาณหกเท่า สิ่งที่แตกต่างกันเวลา โจทย์เขาถามเกี่ยวกับเรื่องการ ชั่งน้ำหนักหรือเรื่องของมวลเนี่ย ถ้าน้ำหนักอยู่บนดวงจันทร์ก็จะน้อยกว่าโลกนะแต่ว่ามวลเนี่ยไม่อยู่ที่ไหนมวลก็มีค่าเท่าเดิมนะ น้ำหนักนี้เป็นปริมาณเวกเตอร์ ทิศทางเดียวกันกับ แรงดึงดูดของโลก ของหรือแรงดูดของดาวดวงนั้น นั้นเรามาดู แรงที่สำคัญในทางฟิสิกส์เนี่ยก็จะมีดังต่อไปนี้นะมีแรงโน้มถ่วง มีแรงตั้งฉาก แรงตึงเชือกแรงตึงเนี่ยแรงเสียดทานนี่สี่แรงนี้ที่เราเจอบ่อยๆในเรื่องของ แรงและกฎของนิวตัน มาดูแนวคิดเกี่ยวกับแรงนะครับแรงในการเคลื่อนที่ ไม่จำเป็นเสมอไปว่าแรงจะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ได้ แต่การเปลี่ยนแปลงความเร็ว เกิดจากแรงหรือแรงทำให้วัตถุมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วเร็วนั้นเนี่ย จะทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งนะครับ ถ้าแรงรับ ของแรงภายนอกเป็นศูนย์วัตถุจะไม่มีความเร่ง หรือไม่วัตถุก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนะครับ ก็คือกฎข้อนี้กฎข้อที่หนึ่งของนิวตันนั่นเองนะซิกมา F เท่ากับศูนย์ แต่ถ้าแรงลัพธ์ภายนอกไม่เป็นศูนย์วัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง หรือมีความเร็วเปลี่ยนแปลง อันนี้กฎข้อที่สองของนิวตัน อันนี้ง่ายๆความหมายแต่นี่คือซิกมา F เท่ากับศูนย์นะ ซิกมา F เท่ากับศูนย์ ส่วนตัวนี้ก็ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นั่นเองนะครับ A หน่วยของแรงก็จะเป็นหน่วยเป็นนิวตัน เรามาดูทำไมหน่วยนิวตันมาจากไหนก็จากซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ หน่วยของ M หน่วยของมวลเป็นกิโลกรัมเราก็ใส่กิโลกรัมครับ ความเร่งเป็น เมตรต่อวินาทีกำลังสอง อันนี้คือหน่วยของ แรง แต่เนื่องจากเราให้เกียรติกับ เซอร์ไอแซคนิวตัน ก็เลย ให้หน่วยหน่วยนี้ เป็นชื่อของนิวตัน เป็นหน่วยเรียกว่า นิวตันนั่นเองไงเป็นเป็นหน่วยของแรงนั่นเอง ซึ่งแรงแห่งนิวตันหมายถึงแรงที่ทำให้มวลหนึ่งกิโลกรัมเคลื่อนที่ด้วยความเร่งหนึ่งเมตรต่อวิวินาทีกำลังสอง อันนี้กฎข้อที่หนึ่งก็อธิบายไปแล้วนะวัตถุจะ หยุดนิ่งและคงสภาพหยุดนิ่งเมื่อ ไม่มีแรงมากระทำกับวัตถุ หรือไม่ ก็เกิดมีแรงก็มีมีแรงแต่ว่าแรงลัพธ์กระทำแล้วหักล้างกันเป็นศูนย์นั่นเองนะ วัตถุอยู่นิ่งเช่นหนังสือที่วางไว้เฉยๆเนี่ย หรือไม่ก็รถเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว คงตัวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เช่นเช่นเชือกที่เราดึงสองข้างด้วยแรงเท่ากันวัตถุก็จะอยู่นิ่ง เพราะว่าแรงที่กระทำเนี่ยจะมีทิศทางตรงข้าม ต่อมาดูกฎข้อที่สองนะครับข้อที่สอง ก็คือซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ จากรูปก็สมมติเราออกแรง F ตัวนี้ครับออกแรงผลักวัตถุมวล M ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง A ในทิศทางเดียวกันกับแรง ตัวอย่างที่หนึ่งนะอันนี้ง่ายๆนะครับตัวอย่างที่หนึ่ง